สวัสดีค่ะ วันนี้หลิงหลิงนะคะ มีสูตรสมุนไพรนะคะ แก้ลิ้นเป็นฝ้านะคะ ใครเนี่ยที่มีปัญหาลิ้นเนี่ยเป็นฝ้าสีขาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเองนะคะ หรือว่าเกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะคะ หรือว่าอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นนะคะทำให้แบบเป็นฝ้าหนาๆนะคะ เอาออกแบบขูดก็ไม่ออกนะคะ โดยวิธีการที่เราจะรักษาเนี่ยง่าย ๆ มากเลยนะคะ เพียงเราไปเลือกกระชายนะคะ กระชายแกงที่เราเห็นตามตลาดนะคะ ที่เป็นเป็นแง่งนะมานะคะ เอาตัวนั้นนะคะมาล้างให้สะอาดแล้วก็ปั่นหยาบนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นเนาะแล้วเวลาเราทานนะคะ เราจะรับประทานไอตัวนั้นนะหนึ่งช้อนชานะคะ หลังเอ่อก่อนอาหารนะคะ สิบห้า นาทีเนาะเราจะทานแบบนี้นะคะทุกวันนะคะวันละ สาม มื้ออาหารนะคะ เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ ไอฝ้าที่อยู่ตรงลิ้นเนี่ยมันก็ค่อยๆจางหายไปนั่นเองค่ะ เพราะสมุนไพรในตัวกระชายนะคะ จะมีส่วนที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องอามือปากเท้าเปื่อยอะค่ะ คือปากแห้งปากเปื่อยนะคะ หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับปากนะคะ ไอตัวเนี้ยกระชายเขาช่วยได้ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องลิ้นเป็นฝ้านะคะ ลองสูตรนี้รับรองหายแน่นอนค่ะ